ตำแหน่งนี้นะมีที่มีการสั่นสะเทือนอ่าเยอะหน่อย แนวแกนนี้จะไม่ค่อยมาก
ไม่พอ ไม่พอต้องแบบเดินเข้ามาแม่งรู้สึกว่าอากาศหายไปเลยอ่ะ
วันนี้ก็วิ่งเกิน 50G วันแรกนะครับ ตอนนี้
อันนี้ถ้าไม่นับเครื่อง
เราอยู่ที่ 57.3
ของเภสัชเราสร้างจีได้มากที่สุดในประเทศไทยแล้ว
เนี่ยครับ เนี่ย
57.3
เราดูตามกิโลวัตต์เลยนะครับ ไม่เกิน 300 กิโลวัตต์ใช่ไหมเนี่ยรูปสองอ่ะ
มาดูที่ vibration กันนะฮะ vibration เรามีติด
สีเขียวเลย
bearing เอ่อติด
1.4ไหม
ตัวหัวเซ็นเซอร์อยู่ 3จุดนะฮะ
ใช้งานได้ยาวคือ 2.8 ด้วยซ้ำ
ตัวนี้ จะติดด้าน
อันนั้น2.8 สีส้มนี่คือต้องเฝ้าระวังละคือ
แนวแกน x อันนี้เป็นแกน
4.5 เห็นไหม
y ตัวนี้จะสั่นเยอะหน่อย
คือ 4.5 ที่จริงไม่ได้ไม่ได้ด้วยซ้ำ
นะครับอันนี้ด้านฐานอ่า
ถ้าพูดถึงมอเตอร์นะ นี่คือ ISO 1086 เลยครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น G จะไม่มากเท่าไหร่ แต่ velocity ของตัวแกน x จะเยอะหน่อย
ห้ามเกิน 4.5 ด้วยซ้ำถ้าถ้าดูตาม ISO ถ้าเกิดว่าเอามอเตอร์ที่รอบ 1,450 นะหมายถึงว่ามอเตอร์ที่ 30 กิโลวัตต์อะไรเงี้ยครับส่วนเครื่องจักรตัวนี้เป็นเครื่องจักรที่เราบิวขึ้นมาเนื่องด้วยน้ำหนักอะไรต่างๆ ผมไม่สามารถบอกได้ว่าต้องใช้อ้างอิงมาตรฐานนี้ได้ไหมไง ถ้าพี่จะเอามาตรฐานตัวนี้มาอ้างอิงนะ
มันจะเยอะกว่า
อืม ใช่ครับอ๋อพอเราติ๊กเข้าไปปุ๊บ มันก็จะ
ใช่
เด้งชัดขึ้นมา
ใช่ครับ จะเป็นปุ่มเนี้ยปุ่มปุ่มด้านขวาสุด เอามาชี้จะ.